วันนี้ครูสิตานะคะมาให้เทคนิคที่ทำให้คุณ ขจัดอุปสรรคหรือว่าปัญหาความท้าทายมากมายค่ะที่มันเข้ามาถาโถมคุณค่ะครูเองเคยเป็นคนหนึ่งที่ติดลบสิบล้านแล้วก็เหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะครูเองเคยเป็นคนหนึ่งที่มีหนี้สินเรียกว่าเยอะมากจนเกือบจะฆ่าตัวตายค่ะครูเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีชีวิตที่เลือกเกิดได้เราเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ครูนะคะเปลี่ยนชีวิตแล้วก็พลิกชีวิตได้รวดเร็วเมื่อครูได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะกฎระดับโลกที่เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกและผลลัพธ์ครูเปลี่ยนหมดเลยค่ะซึ่งนะคะวันนี้ครูได้ตื่นรู้เกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูพัฒนาตัวเองนะคะเกี่ยวกับอารมณ์ครูพัฒนาตัวเองนะคะเกี่ยวกับความรู้สึกครูพัฒนาตัวเองนะคะเกี่ยวกับความคิดค่ะและครูก็เปลี่ยนชีวิตอย่างรวดเร็วสามเดือนครูปลดหนี้สิบล้านนะคะห้าเดือนครูซื้อบ้านเงินสดจากคนที่เหลือเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทครูผ่านปัญหาและอุปสรรคมาได้อย่างไรวันนี้ทริคพิเศษค่ะข้อที่หนึ่งคือให้เรามองเห็นอุปสรรคปัญหาหรือความท้าทายค่ะให้มันแทบจะมองไม่เห็นหรือว่าเป็นแค่ธุลีดินค่ะคุณรู้ไหมคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยครูสิตาค่ะจะเป็นคนที่ตั้งปัญหามาเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ ครูจึงมีหนี้มีสินมากมายค่ะครูตั้งปัญหาอะไรก็ตามที่เจอในชีวิตว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆค่ะและมันยากที่จะแก้ไขเหลือเกินคุณเชื่อไหมคะเมื่อไหร่ที่คุณมองหาคุณจะมองคุณก็จะมองเห็นคุณมองเห็นเรื่องเล็กให้เป็นให้เป็นเรื่องใหญ่คุณจะเจอแต่เรื่องเล็กนั้นขยายเป็นเรื่องใหญ่ตลอดเวลานี่คือกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกจริงๆค่ะเมื่อครูได้รู้ว่าอะไรก็ตามที่เรามองหาและให้ความรู้สึกกับมันสิ่งนั้นจะขยายโอ้ตกใจมากเลยค่ะเราให้ความสนใจของเราไปอยู่ที่ปัญหาเยอะมากค่ะครูจึงไม่ให้ความสนใจปัญหาอีกตลอดกาลค่ะและเมื่อเราไม่ไม่ให้ความสนใจเรื่องปัญหาค่ะเราเอาเวลาเหล่านั้นมาพัฒนาสู่การไปเป้าหมายของเราแน่นอนในทุกชีวิตของคนเรามีเป้าหมายค่ะสิ่งที่สองค่ะที่ทำให้คุณขจัดปัญหาได้อย่างรวดเร็วคือมองที่เป้าหมายเท่านั้นค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณให้คุณตั้งเป้าหมายค่ะไว้แนบใจและเป้าหมายของคุณนั้นต้องประกอบไปด้วยคนที่คุณรักค่ะคุณจึงจะมีสมาธิอารมณ์ความรู้สึกที่จะไปต่อค่ะและทำให้คุณขจัดปัญหาอุปสรรคนะคะตลอดเวลาเลยนะคะนั่นคือสิ่งที่ครูทำทริคที่สามค่ะที่ทำให้ครูขจัดปัญหาหรืออุปสรรคได้ค่ะนอกจากมันดูเล็กลงแล้วและมีเป้าหมายตลอดเวลาแล้วสามค่ะคือระหว่างทางที่ครูไปนั้นค่ะครูได้ค้นพบกฎวิทยาศาสตร์นี้ว่าหลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จค่ะเขาไม่ได้ทำสิ่งอันเป็นที่รักค่ะแต่เขาทำเพราะว่าอยากได้เงินบ้างทำเพราะว่าก็ทำทำมันไปให้มันจบๆค่ะแต่ปรากฏว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จและมันเกิดปัญหาในเนื้องานค่ะและได้ค้นพบว่าไม่มีคนประสบความสำเร็จคนใดที่ประสบความสำเร็จจากสิ่งที่ตนเองไม่ได้รักค่ะดังนั้นนะคะคุณแค่ลุกขึ้นมานะคะมีความสุขและรักในสิ่งที่คุณทำค่ะแค่นี้ปัญหาที่คุณมีมันจะดู เล็กและแทบจะไม่มีอีกตลอดกาลค่ะ แล้วจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆสำหรับใครใครเป็นคนใหม่นะคะ วันนี้นะคะครูสิตานะคะ แนะนำเลยให้คุณไปดูคลิปค่ะสำหรับใครอยากจะเปลี่ยนชีวิตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์สิตา ดอท คอม ค่ะ ไปดูคลิปว่าครูเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไรจากคนที่เหลือเงินติดตัวแค่ ยี่สิบ บาทค่ะ คลิปฟรีค่ะ หรือว่าที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะ เชื่อว่าชีวิตเราเปลี่ยนได้ เพราะนี่คือพรสวรรค์เราปั้นเอง วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ